หลังจากที่เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะมีประเด็นร้อนแรงนะคะดราม่าเกี่ยวกับเรื่องการเลียนแบบท่าเต้นนะคะของเซรานิโคนะคะคือเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นผิวสีนะคะก็ออกมาโพสต์ประมาณว่าเอ๊ะไอ้ท่าในเพลง Mushroom Chocolate ที่น้องลิซ่าไปเต้นเนี่ยดูมันคล้ายๆกับของเธอนะคะทำไมไม่ให้เครดิตเธออะไรประมาณนั้นค่ะซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็มีคนค่ะเข้าไป ถล่มเธอพอสมควรเลยนะจนถึงกระทั่งปิดคอมเมนต์นะคะในคลิปวิดีโอคลิปนั้นของเธอนะคะแล้วก็มีคนส่งจดหมายไปหาต้นสังกัดของเธอด้วยนะคะสุดท้ายเนี่ยเธอก็ออกมาขอโทษอย่างไวเลยนะประมาณว่าท่าเต้นนั้นนะคะมันแค่มีความคล้ายคลึงค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการลอกเลียนแบบนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็มีผู้คนค่ะไปจับโป๊ะว่าเเนี่ยทั้งคู่นะคะทั้งนักออกแบบท่าเต้นของน้องลิซ่านั้นก็คือ Cheshir_haa แล้วก็เซรานิโคเนี่ยมีการกดติดตามกันใน Instagram ด้วยนะคะแล้วทำไมถึงได้ไม่พูดคุยกันก่อนนะคะก่อนที่จะมาโพสต์ว่าน้องนะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าไปอย่างหนักหน่วงนะคะเมื่ออาทิตย์ก่อนค่ะแล้วก็สุดท้ายผ่านไปประมาณ3วันได้นะ Cheshir_haa เองนะคะก็มาโพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวของเธอค่ะก็ออกมาขอโทษนะที่ออกมาพูดช้าไปนิดนึงนะคะหลังจากที่เซรานิโคออกมาขอโทษไปแล้วค่ะแล้วเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ลอกเลียนแบบท่าเต้นนะแม้ว่าเพลง Mushroom Chocolate เนี่ยกับของเซรานิโคจะเป็นเพลงเดียวกันที่เอามาโพสต์ลงใน YouTube นะคะแล้วก็ท่าเต้นมันดูคล้ายๆกันนะแต่เธอก็บอกว่า ก็เคารพนะในการตัดสินใจแต่ว่าจริงๆแล้วเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปลอกเลียนแบบนะคะแล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะเจ้าตัวเองค่ะก็มีการมาโพสต์คลิปนี้นะคะบอกว่าเนี่ยค่ะเป็นการสร้างท่าเต้นนะคะให้กับน้องลิซ่าค่ะน่าจะเป็นหนึ่งในโครงการที่ท้าทายที่สุดของเธอจนถึงปัจจุบันนะคะโดยเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอไม่มีประสบการณ์นะคะในการออกแบบท่าเต้นบนรองเท้าส้นสูงเลยค่ะเธอจึงต้องไปขอความช่วยเหลือนะคะจากพี่สาว2คนน่าจะเป็นคนในคลิปเนี่ยแหละค่ะเพื่อให้ได้แรงบันดาลใจนะคะในการเต้นนะคะสไตล์การเต้นแล้วก็มีการขอบคุณพวกเธอค่ะที่คอยให้คำชี้แนะนะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในชิ้นนี้ค่ะแล้วก็มีการบอกนะคะบอกว่าให้ดูนะคะงานฝีมือของพวกเขาหลังจากที่ดูวิดีโอคลิปนี้แล้วนะพวกเขายอดเยี่ยมนะคะในสิ่งที่พวกเขาทำนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเธอคิดอะไรนะคะถึงได้เอามาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆนะเธอไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะคะรอให้เหตุการณ์ผ่านไปตั้ง 3-4 วันแล้วนะคะแถมใน การขอโทษครั้งนั้นเนี่ยก็คือขอโทษว่าออกมาอธิบายช้าแต่ก็ไม่ได้ขอโทษน้องลิซ่านะที่ทำให้น้องลิซ่านั้นเสียชื่อเสียงไปพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ อันนั้นเธอก็บอกว่าให้มันผ่านไปนะแอดก็ว่ามันก็น่าจะผ่านไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้อัปเดตล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็เพิ่งมาโพสต์นะคะลงใน IG ส่วนตัวค่ะเป็นคลิปที่เธอเต้นนะน่าจะเป็นการเต้นร่วมกันนะคะกับอีก2สาวนะคะ ก็เอามาแปลให้ฟังแล้วกันค่ะ เธอมีการโพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวค่ะ วันนี้นี่เองค่ะ 3 พฤษภาคมค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า